สวัสดีครับนี่ครับ หลังจากพักฤดูการงานเฮียครับหารับจ้างติดโซลาร์เซลล์ตอนนี้น้ำขึ้นแล้วครับ แล้วน้ำ บัวไม่อยากแต่งยักหน่อย ชุดสามแผงครับ แผงสามร้อยสี่สิบวัตต์ นะครับแดดอ่อนๆขีฟ้าบัง นะครับเดี๋ยวทดสอบอยู่ครับเดี๋ยวก็ เก็บงาน เทตีนเทอย่าง นะครับไฟกระแสอยู่ที่ประมาณเก้าแอมป์ตอนนี้ ทำงานอยู่ที่เก้าร้อย ยี่สิบกว่าวัตต์ครับนี่ครับแดดกำลังมาขึ้นเรื่อยๆ เก้าร้อยเจ็ดสิบน่าจะถึง วนอยู่ที่ เก้าสิบเก้าครับอันนี้แม็กมันจะอยู่ประมาณร้อยยี่สิบร้อยสามสิบครับ ครับรอบอยู่ประมาณ ตั้งรอบ ไว้สูงสุดสี่พัน ครับสามพันห้าร้อยกว่าละ นะครับหงแล้ว มาดูรอบมันก่อนรอบสามพันสามครับ นะครับชุดนี้ครับประมาณ ราคาเบาๆครับชุดนี้ สามแผง ปักไง โอ้หงแล้ว
กำลังใสกำลังใสน้ำไม่ก็กำลังมาใส่ไง พอไง
ทอไง เดี๋ยวมันลงใหม่มันสิคุณธรรมดา
ช่วงนี้ก็สิบ่ได้อยู่บ่
ครับ
ว่าเจียน โลออกกันเฮ็ดคู่ทีเก่าๆมันเปียกพื้นที่
นกให้กล้วยบ่
ครับงัวกับกล้วย
หลายบ่
บ่ทันหลายครับกำลังแปดตัว
โอเคครับผมเก็บงานเสร็จแล้วเรียบร้อยครับผมเหลืออีกนิดๆหน่อยๆ นะครับสามแผงตอนนี้แดดบ่มีเลยครับ ฟ้าครึ้ม แล้วน้ำก็ไหลอยู่เบาๆครับ นี่ครับ เราเน้นพลังงานหลายๆไว้มันจังขอดีคือยามแดดบ่มีมันก็ ไหลคือเก่า นี่ครับฟ้าครึ้มฝนตกลิ้นพร้อมจักหน่อยครับนี่ อืมกันยังจอกๆอยู่
ในรถกระบะ
ครับสำหรับบ่อนี่ก็จบไปได้ด้วยดีครับ เก็บของกลับบ้านครับฝนที่ตกค่ำ ขึ้นมาแล้วครับ เอาไว้แต่ ไปแอมอิหยังนะ นะครับฝนตกลิ้นจักหน่อย เป็นแผงโพลีครับ รอบนี้ครับ เน้นอาศัย ยามแดดแห้งๆครับน้ำมันยังสิได้แห้ง เพราะว่าซุ่มนี่มันต้นความร้อนมันได้สูงกว่าโมโน แต่ข้อเสียก็คือ ขันขึ้นเนี่ย ไฟมันสิคอยกว่าโมโนครับนี่ ในฮอด แปดสิบองศาครับอุณหภูมิแผง โอเคครับผม คลิปนี้เดี๋ยวพ่อไปซ้ำนี้ก่อนครับผมผู้ใดสนใจก็ว่าอยากสอบถามก็ติดต่อได้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ